ถ้าคุณเป็นสายถ่ายภาพตัวจริงห้ามพลาด realme GT 8 Pro กำลังจะมาเขย่าวงการสมาร์ทโฟนทั่วโลกด้วยพลังกล้องที่ไม่ธรรมดา แต่สเปคโดยรวมของตลาดโลกจะเป็นอย่างไร มาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับ หลังจากสร้างความฮือฮาในจีนไปแล้วคราวนี้ realme GT 8 Pro พร้อมบุกตลาดโลกอย่างเป็นทางการแล้วครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่เรือธงที่อัดแน่นสเปคแรงๆเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมฟีเจอร์กล้องที่ไม่เคยมีมาก่อนในตระกูล realme เลยทีเดียว แล้วอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้ realme GT 8 Pro น่าจับตาในตลาดโลก ขุมพลังสุดยอดและแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา หัวใจสำคัญของ realme GT 8 Pro คือชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งเป็นชิปตัวแรงระดับเรือธงแห่งยุค ชิปตัวนี้รับประกันความเร็วแรงสูงสุด ไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกโหดๆ หรือทำงานหนักๆ ก็ไม่มีสะดุดแน่นอนครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายถึง 7000 mAh ใช้เทคโนโลยี SiC ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟนเรือธงทำให้คุณใช้งานได้อย่างสบายใจตลอดวันไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดกลางคันแถมยังรองรับระบบชาร์จไว 120W อีกด้วยชาร์จแป๊บเดียวก็พร้อมลุยต่อได้เลย กล้องเทพเพราะได้ Ricoh GR มาช่วยจูน แต่ตรงนี้แหละที่ทำให้ realme GT 8 Pro แตกต่างจากสมาร์ทโฟนอื่นๆ เพราะ realme GT 8 Pro คือสมาร์ทโฟน realme รุ่นแรกที่มาพร้อมเทคโนโลยีกล้องที่จูนโดย Ricoh GR แบรนด์กล้องชื่อดังระดับโลก Ricoh GR ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพของภาพถ่ายและโทนสีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว กล้องหลัก 50 MP ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เศษ1ส่วน1 56 นิ้ว f1.8 ที่มาพร้อมกับโทนสี Photography Tones อันเป็นเอกลักษณ์ของ Ricoh GR ถึง 5 รูปแบบได้แก่ Positive Negative High Contrast Black White และ Monochrome ทำให้ภาพถ่ายของคุณมีสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ลองนึกภาพว่าคุณสามารถถ่ายภาพสไตล์ Ricoh GR ได้ง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียว กล้อง Periscope 200 MP เป็นครั้งแรกของ realme ที่มาพร้อมกับกล้องซูม Periscope ความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ISO P5 รองรับการซูมแบบ Optical 3x และ Lossless Zoom สูงสุด 12x พร้อมระบบกันสั่น OIS แบบ WIS ช่วยให้คุณถ่ายภาพระยะไกลได้คมชัดแม้ในสภาวะแสงน้อย คำถามชวนคิด คุณคิดว่ากล้อง Periscope ความละเอียด 200 MP จะสร้างความแตกต่างในการถ่ายภาพได้มากแค่ไหน กล้อง Ultra Wide 50 MP เลนส์มุมกว้างพิเศษ 116 องศา ความละเอียด 50 MP เหมาะสำหรับการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์หรือภาพหมู่ วิดีโอ 8K รองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุด 8K ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีเก็บทุกรายละเอียดได้อย่างคมชัด นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีฟีเจอร์สุดล้ำอย่างโมดูลลกล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ Switchable Camera Bump เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวและปรับแต่งรูปลักษณ์ได้ตามใจชอบ แต่ตรงนี้อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบางคนอาจจะชอบเพราะเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน แต่บางคนอาจจะมองว่าไม่จำเป็น และอาจทำให้เครื่องดูหนาขึ้นคุณคิดเห็นอย่างไร หากอยากดูภาพถ่ายจริงจาก realme GT 8 Pro สามารถดูได้ที่ ลองกล้อง realme GT 8 Pro จับมือ Ricoh เพื่อคนชอบภาพแนว street ตัวจริง https://www.sanook.com/hitech/1619231/ https://www.sanook.com/hitech/1619231/ หน้าจอสวยคมชัดสว่างสุดๆ ด้านหน้ามาพร้อมกับหน้าจอ LTPO AMOLED ขนาด 6.79 นิ้วความละเอียดระดับ QHD 31361 440 px และอัตรา refresh rate สูง 144 Hz ที่ให้ภาพลื่นไหลคมชัดสุดๆ และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือความสว่างสูงสุดเฉพาะจุด Local Peak Brightness ที่ทำได้สูงถึง 7,000 nits ทำให้การใช้งานกลางแจ้งเป็นเรื่องง่ายดายไม่ต้องเพ่งสายตาเลย แถมยังมีเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกใต้หน้าจอเพื่อความปลอดภัยที่รวดเร็วอีกด้วย realme GT 8 Pro ยังมาพร้อมมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP66 IP68 และ IP69 ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะใช้งานได้อย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์และรันบนระบบปฏิบัติการ realme UI 7 บนพื้นฐาน Android 16 ตั้งแต่แกะกล่อง ราคาเปิดตัวที่อินเดีย realme GT 8 Pro เริ่มวางจำหน่ายในตลาดโลก โดยเปิดตัวที่ประเทศอินเดียก่อนในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ด้วยราคาเริ่มต้นที่น่าสนใจ ดังนี้ realme GT 8 Pro 12 256 GB 72,999 รูปี หรือประมาณ 26,990 บาท realme GT 8 Pro 16 512 GB 78,999 รูปี หรือประมาณ 28,390 บาท realme GT 8 Pro Dream Edition 79,999 รูปี หรือประมาณ 29,300 บาท สำหรับประเทศไทยคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่ารุ่นนี้จะวางจำหน่ายในเมืองไทยเมื่อไหร่ สุดท้ายนี้อยากถามเพื่อนๆว่า คุณคิดว่า realme GT 8 Pro จะประสบความสำเร็จในตลาดโลกหรือไม่ และฟีเจอร์ไหนที่คุณสนใจมากที่สุด มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ